สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้กลับมาอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะพี่น้องเนาะ ตกกับเช้าวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นะพี่น้องเด้อ พามาอยู่กับตลาดนัดบ้านนาฝายพี่น้อง ครับ ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์พี่น้อง เป็นตลาดชุมชนเล็กๆ ครับ มีงัวเลี้ยง งัวเนื้อ งัวโครงมาตลาดนี่นะครับพี่น้อง เอาพาเบิ่งข้างในครับ ถามตัวนี้เบิ่ง ตัวนี้เพิ่นขายกันแล้วครับพี่น้องนี่ 11,500 ครับ ขายเนื้อ เป็นตัวเมียพี่น้องเด้อ สายโค้ง ดูคุณ เทียบราคาให้เบิ่งพี่น้อง
โอ้ คุณได้สูงๆ นะต้นเดียวนะ
ขายกันแล้วพี่น้อง 11,500 ครับ เป็นราคา
แม่น เอ้า อันลุงสันน่ะ ก็ไม่คือ 3 ปีก่อนน่ะ เราไปใส่เบ็ดใส่นั่นมานี่ แล้วสิเปิดเงี้ยวนี่ล่ะ ที่ไหนบุไอ้ เปียที่เรียกแล้วปวดหำก่อนเด้ เขาลอกออกหมดเลย เขาเอาอัน
ครับ มาอยู่คอกกับพ่อหมาน พ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มา โอ้ย คือหลายนางแท้เนี่ย
สี่ห้า
สอง สี่ ห้าตัว
ห้าตัวครับ
อันผู้สาวน้อยเด้เนี่ย
ผู้สาวน้อยว่าจะ 8,000 ครับ
8,000
แม่นครับ ตัวนั้นตัวฝากกันไปตัวผู้น้อยครับ 7,500
ตัวนี้มันจักเดือนแล้วนี่พ่อเนี่ย
โอ้ ตัวนี้มัน 3 เดือน 4 เดือนแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ย
ครับ 4 เดือนแล้วเนี่ย ตัวผู้มันอยู่ท้ายนะ แม่คือกัน
นี่ก็ตัวแม่คือกันเนี่ย
ครับ ได้แล้ว 8,000 ครับ
ได้แล้ว 8,000 สองตัว 16,000 ไอ้ตัวนี้เจ็ด
คุยกันได้อีก
ตัวนี้เด้ ตัวใหญ่ๆ นี่เด้
ตัวใหญ่ผมว่าเดี๋ยว 17,500 ครับ
17,500 สาวใหญ่ อันนี้ได้เห็นแตะท้ายดำๆ นี่เด้
ท้ายดำๆ นั่นแม่สาวกันนะครับ
นี่เห็นแตะหน้าอยู่เนี่ย
ครับ ตัวนั้นสาว
สาว ผู้สาวน้อย เท่าไหร่แล้วตัวเนี่ย
สาว 10,000 ครับ
10,000 เนื้อหนังดีเนาะ
หนังดี สีตาล
สีบักตาล
ครับ สีตาล แย่หนังดี
ตัวนี้ก็ดีเลยเนาะ ตัวนี้ก็ท้ายดีเนาะ
เนี่ยครับ
ท้ายดี เอาเข้ามาเอาเบอร์ได้ไหม เอาเบอร์มาเลย เอาไว้ครับ เบอร์พ่อหมาน 0972389252 0967573435เนาะเอาครับโทรหาเราแล้วครับเด้อ
ที่มีไลน์เบอร์ไทย
เบอร์ไลน์มีใต้เนี่ยครับอยากได้สามตัวก็ได้นะยกสามตัวให้ดีเนาะเข้ามาเนาะ
ครับครับ
โอ้ ตัวนั้น4 เดือนก็แย่เถื่อไปเนาะตัวนี้เนาะ เอามันครับขอได้ขายครับผม
มันรอบหลังน้อยไม่ต้องให้หรอกครับ เสื้อเขานั่นแหละ
ก็เสื้อเดียว
เยอะไปเลย
เอาเป็นสายอย่างพ่อเนี่ย
สายเนื้อแล้ว
สายเนื้อเทียบเทียบราคาบ้างเลยตัวเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่เนี่ย
มันควรของคนทำ มันโมนี้ให้เขา
ขาย19,000เดียวว่ะ
เดียวเท่านี้
ขาย19,000เดียว
ครับ
เป็นเทียบเคียงราคาบ้างก็ได้หรอครับนี่ครับ ขายกันแล้ว
นี่ก็จะผม ปั่นบ่เคยปั่น ผมปั่นเข้า
19 19ขายกันไปแล้วพี่น้องเด้อ
ลูกค้าคุณจ้า ตัวเดียวกันมีสองตัวกันปั่น ผมแค่รถ
ครับมาบอกของหอยนานหอยนานหอยนานสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ได้แม่ลูกมาเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกแรกลูกตัวไหนหอยนาน
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกตัวแม่ดิ
ครับผม
ได้จากเดือนเราลูกเขาเนี่ย
ลูกได้2 อาทิตย์แล้วครับ
นอนอยู่นี่เนาะลูกแรกเนาะเพื่อตัวไหนหอยนานเนาะ
เปิดไว้16,500ครับ
16,500ไทยเนาะ ไทยกลางเนาะ เป็นลูกแรกสดดีอยู่เลยเนาะ นี่ลูกก็ดีอยู่เลยเนี่ย ลูกดีอยู่ หนาวปุดดิ ฝากเบอร์โทรศัพท์วะ
098
098
139
139
8761
8761ห้อยในห้อยนันหนองบัวแดงเนาะ
ครับผม
มีหนอกผมนี่หนอกเจ้ากอได้ดีเลยนะ มันกินนมดีวะเนี่ย
กินนมดีครับ
กำลังตึงเนาะ เอาอย่างไรโทรหาเรานะครับเด้อของให้นั้นครับเราห้องไว้16 16,500
คืนนี่อุ้มลูกขึ้นรถที่แล้วน่ะ
อืม
เขาเบีย
เฮ้ย
แม่มันอยู่ถึงรถที่แล้วอุ้มลูกมันขึ้นรถด้วยนะ
เออ
ไอ้วันเดียวถึงสองแล้วถึงปุ๊บ
มันก็ห่วงลูกมันนี่แหละ พ่อแหล่พ่อแหล่สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อแหล่มาจากตัวเนี่ย
ได้มาหาตัวครับ
ห้าตัว เอาอันนี้เด้ตัวผู้หูยาวๆเด้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ 12,500ครับ ลูกดวงตะวัน
โอ้สายผู้ตัวเนี่ย
ครับ
ไอ้ยะท่าเด้เนาะ
งาม
งามดีเด้เนาะหูดีพร้อมเนาะ
บ่ได้เอาแต่ใบทับมาล่ะ
เออฮะ
ตำหนิตีคนบ่มี
เออเป็นผู้บ่าวน้อยตัวเนี่ย
ครับ ราคานี่รวมส่งแล้วกันอยู่ในเขตจังหวัดชัยภูมิอ่ะ
ตัวนี้12,500
ครับ
อันนี้เด้เนี่ยไอ้ตัวนี้เห็นท่าอยู่เด้
อันนี้แม่ลูกครับอันเนี่ย
เป็น แม่ลูกเนี่ย
แม่น
แม่ลูกลูกตัวใดนี่ฮะ
นี่อ่ะลูกมันยืนเดียวกันเนี่ย
นี่ที่เห็นท่าอยู่นี่ตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ตัวผู้ลูกมันอ่ะ
เปิดเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย
อันนี้เปิดไว้15,500
คู่เนี่ย 15,500แม่ลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
นี่เด้อันตัวน้อยนี่เด้
คู่นี่13,000ครับ
เป็นตัวแม่ทั้งคู่เด้
แม่ทั้งคู่
13,000ก็ตกตัวละ
ตัวละ 6,500
7,000 6,500เนาะ
ครับ
ลูกที่เท่าไหร่เพราะว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
ลูกที่เท่าไหร่ตัวเนี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกตัวแม่ให้ตัวผู้ตัวผู้ดิ
ตัวผู้ลูกมันน่ะ ลูกกระทับพ่อบามันย่างดีพุ่นล่ะ
ลูกแรกกว่าที
ลูกแรก
เอาคนแรกบอกเบอร์เนี่ยนะ
086
086
247
247
0525
0525พ่อแหล่บ้าน
บ้านข่าว
ข่าวเนาะ
ครับ
ลูกได้จากเดือนแล้วบุญเนี่ย
ลูกสิบ่ได้4-5 เดือนแล้วเด้อ
ครับมาพอคอกของไฟดุลครับพี่น้องเด้อเราห้องไว้20,000พี่น้องเนี่ย งัวว่าที่พ่อพัน ห้อยดุล ขอเบอร์ไว้ให้นะพี่น้อง แข้งขาดีอยู่ ประมาณ135บวก40ได้อยู่ ห้องไว้20,000ครับตัวเนี้ย ว่าที่พ่อพัน ปอดบามันเนาะ
เนี่ยนี่พอพัดเนี่ยเสียดทัดขามันนี่เต้าละลอกกัน
เออขามันยาว ขาใหญ่เลย งวดได้จากปีแล้วนี่ห้อย ปีสองปีดัง
ปีกว่าตัวนี่
เนาะมาถึง 2 ปีแล้วเนาะ
เออปีประมาณ 8-9 เดือนเนี่ยตัวนี้
เนาะ
ครับผมประมาณนี้แหละนี่
เนาะ
ครับ ปีก็จะปี
นี่ครับพ่อเหรียญสวัสดีครับผม
ครับผม
ได้ไหมตัวหนึ่งเหรอ
ได้มาสามตัว
สามตัว
แม่ท้องสองตัว
อันนี้ท้องดีเนี่ยแดงๆเนี่ย ท้องแรกก็ท้องไหนเนี่ย
ท้องสองท้องสอง
ท้องสองได้เดือนแล้วพ่อ
ได้6 เดือนกว่าแล้วตัวนี้นมลงเต้าแล้ว
เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้บอกไว้16
16,000
ครับ
ตัวพี่เดีย
บางนั้นว่าไว้32,000
เป็นพ่อพันธุ์เดียวพ่อ
พัน
ได้เจอปีแล้วเนี่ย
2 ปีน้อยๆลูกเคส31
ลูกตัวไหนพ่อ โอ้ลูก31 เนี่ยครับ30,000เท่าไหร่ก่อน
ครับ 32,000
32,000ถ้าพูดเนี้ย
ตัวคุณกับ16,000คือกันท้องคือกัน
16,000 คือกันท้องคือกันเนาะ
ครับ
เอาเขาเหรียญบอกเบอร์แนว
087
087
2530
2530
129
129พ่อเหรียญทับใหญ่เนาะเอาครับผม
ครับ
วันนี้ก็บักใหญ่กันนะ16,000เกินตัวเนี่ย แข้งขาดีโอ้ใหญ่หลายเนาะคนละ เบิ่งคอของพ่อจ้อยครับนี่เราได้มาหลายตัวอยู่ ให้เบิ่งงามๆพี่น้องเด้อเจ้าของคนบ่อยู่ เป็นแม่ลูกที่พ่อ
ครับเป็นแม่ลูกแม่ลูก
ไอตัวสีอันเท้าๆนี่แม่ลูกตัวไหนลูกตัวหลังคุณเดียว
ตัวหลัง
อันตัวแดงๆนี่ตัวแม่คือกัน เราคือนอนเนี่ยลูกตัวเนี่ย
บ่สิไปเลย
นี่ครับแม่ของตัวนี้
โอ้ยดีสมได้นะ
พ่อจ้อย
เท่าวันนี้นั่นหักยังไงก็
เท่าไหร่นะแม่ลูกเท่าๆอ่ะ
แม่ลูกเท้าแม่มันอยู่ถัดไปเด้อ
เห็นไทยแล้ว
บี้แม่มันปีบี้น่ะ
เท่าไหร่ท่ะเท่าไหร่แม่ลูกนะ
ว่าไว้33ครับ
แล้วตัวแดงแม่ลูกแดงเด้อ
แม่ลูกแดงว่าไว้36
โอเคเอาพ่อเปิดบอกเบอร์เนี่ย
065
065
557
557
5140
5140 พอใจน้อง
ห้อยจ้อยหนองบัวระเวคร
ครับผมัอ้าวขอบคุณครับเดี๋ยวไปใกล้ๆอีกรอบนึง
บผม
นี่ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ว่านน่ะ ได้ไหมตัวมือเนี่ย
ได้มาสองตัว
สองตัวคือว่าขายไปตัวหนึ่งแล้ว
ขายตัวหนึงแล้วแต่ว่ามันเหลือสองตัว
เออเดี๋ยวสองตัว <laughs> แม่นเด็กผมทดสอบสมองรถจับไปคือเขาเท่าไหร่ที่พ่อมาเนี่ยตัวแดงๆเนี่ย
ตัวแม่นี่7,500
ห้องไว้7,500เออขอทายดิเนาะตัวผู้อยู่เด้
ตัวผู้นั่น
ตัวผู้เท่าไหร่
9,500 9,500
ตัวผู้9,500เออ เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ย08
0833
816 822
822
พ่อมาบ้านบางน้อยอ้าวโอเคครับ7,500ตัวนี้ครับ
มัน เบิ้ง รูปมันคือบ่
ฮะ
เบิ้งภาพ หมูมันบ่เห็นหู
มันบ่เบิ่งดอกมันยังไม่ทันได้ออกเนี่ยก็เบิ่งก็ถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยล่ะเนี่ย
เออจะเห็นตัวเฮา
บ่เห็นแล้ว ถ่ายแต่รูปงัวอยู่เนี่ย งานของเราอยู่นี่นะครับเนี่ย
ไอ้ไหนเนาะ
เอามาพ่อคนนั้นอียังไข่ยังกันเนี่ย เอาเบิ่งดูเบิ่งดูจอกนี่นะ โอ้ขาจอกไข่ยังไงดิพ่อนี่จอกจอกจอก ฮะ
ชุดละ500
ชุดหนึ่งมีจะขา
สี่
ชุดหนึ่งมีสี่ขา
มีหางพร้อม
ขาละร้อย
มีหางพร้อม
หางหูเมา
แต่เบิ้ง
หน้าผาก
แต่เบิ้งนี่เนี่ยชุดนี้มี500ดิเนี่ย
ชุดนี้ก็
เอาพ่อน้องโยเบิ้งด้วย โอ้นี่ที่500อ่ะ
ครับชุดละ500น่ะ
เผาพอเรียบร้อยแล้ว เอาไปตุนเนาะ
แต่ว่ามันบ่พอจุดครับเพราะว่าเล็บเราออกแล้ว
เอาชุดนี้บ่มีหางกำนัน
ยาอยู่เพียห้วย
โอ้
แค่พอคอนึงจะบอก
เนี่ย เบิ้งเบิ้งเปิดเบิ้งดูพ่อเรา
หางครั้งเมาหน้าผากอันละหางได้อีปีพ่อมันน่ะ
ล้มนั่นเป็นห้าบ่ครับเนี่ย
โอ้เนี่ย500 500 500ชุดนึงอะครับเอาเนี่ย
คันบ่ทันได้
สองอันนี้ครับ500
เอาไปตุนเนาะเอาไปตุน
บ่500ครับ
นี่ก็500นี่ก็500
หัวข้อ500ไปนะครับหัวห่าง500ไปเลย
ครับพี่น้องวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศในเบิ้งพี่น้อง ตลาดนัดบ้าน นาฝ่ายพี่น้องเด้อหนักชุมชนเนี่ยครับผมลงโค้งอยู่เนี่ยครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ
ไปเอามาโอ้ลอยผมไปทาง
เบิร์ดแล้วเตี้ยเบิร์ดแล้วเตี้ย
โอ้คนดูครับเด้อเอาไปกินบ้านกินช่องเด้อ
เจ้าไหนเนี่ยนะ
ผู้ใดมีเมียก็เอาไปฝากลูกฝากเมียเนี่ยอย่ามาแตะตุเป้า
จอกถุงอ่ะ
ถุงเดียวครับ 400 เนี่ย
โอ้
เอาสิครับ คันอยากซื้อซอยเอา 600 นะครับเด้อ
เนี่ย ฮ้องเท่าใด
ขอกำไร
ตอนขาย ตอนฮ้องเท่าใดเนี่ย
ฮะ
ตอนฮ้องเท่าใด
บ่ฮ้อง ว่าขายเลย 600
ฮ้อง 550 ได้ขายได้บ่ตอนนี้
400 นะ
ขายได้ 400
150 ซะ สิซื้อเองดอก
เออ
นั่นน่ะ ขาหนึ่ง
โอ้ย เบิ่งดู
อันนี้กดขี้ข่มเหงครับเนี่ย บ่แม่นมาซอยเหรียญเด้อเนี่ย
คนตรงเขียน เออ ตรงไปตรงมา
โอ้ อยู่ในถุงก็ยังได้ต่อกันอยู่เนาะ งัวนี่ก็ได้
เบิ่ง ตีเบิ่งก็ได้ครับ ตีเบิ่งก็ได้พ่อ โอ้ เป็นตากินหลายเด้อ
เอา ภาพออกตัวบรรยากาศนะครับเนาะ ไปต้มเนาะ
ไปต้ม
มันยำแหลกบ่
เนี่ย มีฮอดมีดซอย เนี่ย พอแหลก เราว่ากินได้นี่แหละ มันยำ
เอาครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปบรรยากาศการเลี้ยงงัว เอ้ย การซื้อขายงัวตลาดนัดบ้านนาฝายไว้ส่ำนี้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพี่น้อง อันพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำครับ มื้อนี้สวัสดีครับ